สวัสดี สวัสดีครับผมอยู่ผมช่างเอิร์ธ Smile IT Service นะครับ วันนี้เราจะมาสรุปตัวงานนะครับ เปลี่ยนจอในนะครับ macbook pro นะครับ โมเดล เอ สองหนึ่งห้าเก้า นะครับ อันนี้ลูกค้ามาในการตัวหน้าจอแตกนะครับ ช่างเอิร์ธได้ทำการเปลี่ยนจอในเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับตัว อ่าจอในใหม่นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เคสนี้ลูกค้าไม่สะดวกให้รหัสผ่านนะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไร ก็ตรวจเช็คเครื่องได้ประมาณนี้นะครับ ก็ดูในเรื่องของตัว สีจอนะครับ แล้วก็ปรับแสงลดแสง ได้นิดหน่อยนะครับ ส่วนอื่นๆก็ต้องรอรหัสผ่านก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไป test อีกทีหนึ่งว่าใช้งานได้ปกติไหมนะครับ แต่ว่าประเมินดูคร่าวๆดูแล้วนะครับ แสงจอก็คือปกติเลยนะครับ ก่อนหน้านี้มาจะเป็นอ่าแตกมาค่อนข้างเยอะนะครับ จะเป็นตรงมุมนี้นะครับ ที่ว่าแตกมาทำให้ตัว อ่าแสง ประมวลผลขึ้นมาจะเป็นเส้นๆนะครับ อันนั้นก็คือหน้าจอแตกนะครับ สำหรับวิธีในการเปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็นการแกะตัว หน้าจอออกมาก่อนนะครับ แล้วก็แกะออกมาจาก top case ก่อนนะครับ แยกชิ้นส่วนมาสองชิ้นส่วนก่อนนะครับ แล้วก็ แกะตัวขอบยางออกนิด นิดหน่อยนะครับ ตรงบริเวณนี้ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับสองด้านออกมา นิดนึงนะครับ หรือไม่ก็แกะออกไปเลยนะครับ ตัวขอบยาง เพราะว่าเราต้องแซะตัวจอด้านในอยู่แล้วนะครับ อ่า หลังจากที่แกะขอบยางเสร็จนะครับ อ่า ใช้ตัว อ่า ที่แซะนะครับ แซะตรง โลโก้หรือว่าตัว bezel ตรงนี้นะครับ ออกมานะครับ พอแซะเสร็จมันก็จะมีตัวน็อตที่ว่ายึด ตัวหน้าจออยู่ด้านในนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะนิดนึง แต่ว่า แกะออกก่อนนะครับ ทุกตัวเลย พอแกะเสร็จ แซะตัวหน้าจอออกมาได้เลยนะครับ แซะจอเก่าที่ว่าแตกออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็เก็บฝุ่นเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม พอเก็บฝุ่นเสร็จ ใส่จอในตัวใหม่เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ เปิดเทสดูว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ถ้าใช้งานได้นะครับ ก็คือจบงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นี่อันนี้จะเป็นหน้าตาของจอในนะครับ ที่ว่าเราเปลี่ยนไปนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่มีอ่า macbook นะครับ อาการจอมีปัญหานะครับ สามารถส่งมาเช็คได้ที่ Smile IT Service ได้เลยครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook หรือว่า Line แอดได้เลย สำหรับวันนี้ช่างเอิร์ธขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ